สองศูนย์สองนะครับ อ่า G E A สองสามสี่อยู่ข้างหลังนะครับกำลังจี้มา หมายเลขอะไรครับวันนี้ สี่ห้าสามเก้า วันนี้ล่าช้าไม่เยอะเลย แค่เลขตัวเดียวเองนะฮะวันนี้ แต่เมื่อวันที่เก้าวันพุธที่เรามาหนึ่งร้อยสามสิบกว่านะ ประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสองชั่วโมงที่รถเสียเวลามา เพราะว่าหัวจักรเสียที่บ้านหมอ
โปรดทราบที่นี่สถานีรังสิตที่นี่สถานีรังสิต ท่านผู้โดยสารก่อนลงจากรถตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านตกลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ
สองสามสี่กำลังจี้มานะครับ อยู่ข้างหลัง คนเยอะเหมือนกันเนี่ย คนเยอะมากบอกเลย
มีแค่นี้ค่ะรถไฟ
ของลงจากสองศูนย์สองนะครับ เมื่อวันนั้นที่เรามาวันพุธอะโห หัวรถจักรไปเสียที่บ้านหมอนะครับ มาถึงนี่บ่ายสามเลยทีเดียว ถ้าใครได้ดูคลิปนะครับ วันนี้ถือว่าเกือบตามเวลานะ ล่าช้าไม่เยอะเลย ประมาณ สามถึงสี่ นาทีเอง ตอนนี้สองสามสี่กำลังตามมา